สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ video นี้ครับคือ ASMR บีบ bubble wrap ครับ <laughs> นี่มัน ASMR หรือเสียงแหบครับเนี่ย <laughs> ในเมื่อไมโครโฟนไม่ได้ก็อย่าไปฝืนเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ผมได้ไมโครโฟนตัวใหม่ล่าสุดมาสำหรับเก็บเสียงและทำ ASMR ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับให้ดูแป๊บก่อนครับ นี่ครับ มันคือไมโครโฟนตัวไหนแล้วเฟี้ยวขนาดไหน เรามาดูกันดีกว่าครับ นะครับ ASMR 555infinity ASMR เป็นหนึ่งใน video ที่ผมรู้สึกว่ามันก็เจ๋งดีนะ แล้วก็ฮิตมากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับ แทบทุกคลิปเลยครับ เปิดมา สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับสวัสดีครับ ผมจะมากินแซลมอนครับ ต้องกระซิบแล้วฟังแล้วเหมือนแบบใจเราจะเต้นไปตามกับเขาอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เฮ้ยน่าสนใจดีนะครับ แต่การทำ ASMR ครับจะทำกับไมโครโฟนของกล้องตัวนี้แบบธรรมดา มันไม่ได้ครับ เหมือนอย่างตอนนี้เสียงที่เพื่อนๆได้ยินนะครับ เป็นเสียงจากไมค์ที่หัวกล้องครับ มันก็คือจะเก็บเสียงทั้งหมดเลยรอบๆมีรถผ่านมาแววก็เข้าครับบ้านผมบ้านไม้อย่างเงี้ยคนเดินตอกตอกตอกเสียงก็เข้าครับ ถ้าผมเปิดแอร์ปุ๊บเสียงลมก็เข้าครับฮึงฮึงฮึงอย่างนี้เลยครับเนี่ยเวลาผมถ่ายผมต้องปิดแอร์นะครับ ซึ่งนั่นทำให้มันไม่ได้เก็บเสียงเราได้อย่างดีเยี่ยมครับ แต่วันนี้ผมจัดไมโครโฟนสำหรับทำแบบนั้นมาแล้ว1ตัวครับ และมันอยู่ในมือผมนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ครับของที่ผมมาแนะนำนะครับ BlitzWolf CM2 นะครับเขาเรียกเต็มๆว่าไมโครโฟน capacitor นะครับ เอาจริงๆตัวนี้นะครับคุณภาพขนาดใช้ในห้องอัดได้เลยครับคิดดูสิครับว่ามันจะเก็บเสียงได้ดีขนาดไหน ซึ่งนี่นะครับตัวนี้ผมได้มาจาก Banggood ครับนี่เว็บไซต์คู่บ้านคู่เรือนประจำช่องผมครับมีของอะไรดีๆเยอะแยะมากมายให้เลือกเลยครับและผมมีข่าวจาก Banggood อยากจะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้กับเพื่อนๆสั่งซื้อสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะครับจะบอกว่าตอนนี้นะครับเขาส่งแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะครับเพราะว่าเขามีคลังสินค้าเปิดที่ฮ่องกงนะครับนั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆสั่งปุ๊บของขึ้นเครื่องบินแล้วตรงมาที่ประเทศไทยทันทีครับใช้เวลาไม่นานในการรอสินค้านะครับคือธรรมดามันไม่ได้นานอยู่แล้วใน Banggood นะครับแต่ตอนนี้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับโอ้โหสุดยอดเรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มทางเลือกให้เพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคิดที่จะอยากซื้อสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตอยู่พอดีจัดไปเลยครับตอนนี้ส่งเร็วจีแล้วว้าวเยี่ยมมาต่อมาที่เรื่องไมโครโฟนของเราดีกว่านะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับกล่องของ BlitzWolf มันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยเห็นไหมไม่ว่าสีขาวสีเขียวแค่นี้ทุกอันเหมือนกันหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าหน้าตาของไมโครโฟนตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงครับมันจะเป็นระดับมืออาชีพแบบนั้นเลยหรือเปล่ายังไง เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ BlitzWolf CM2 นี่ครับอันดับแรกเรามาดูราคาและลิงก์สินค้ากันก่อนเลยแล้วกันครับนี่ครับเจ้า BlitzWolf CM2 ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นครับเฮ้ย Microphone ปกติทั่วไปนะถ้าราคาเริ่มต้นถูกๆนะอยู่ที่ประมาณ 300-400 ก็มีนะแต่นั่นคือแบบห่วยแตกเลยใช้ไม่ได้เรื่องเลยถ้าหลักพันขึ้นจะเริ่มดีแล้วอันนี้ที่ rate ประมาณ 2,000 นะครับคือมันคงไม่ได้ดีเทียบเท่าตัวแพงๆอย่าง Blue Yeti อะไรพวกนั้นนะครับแต่ในราคา 2,000 บาทนี้นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าจะได้เสียงที่คุ้มค่ากับราคาอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องมีอะไรมากเนาะมาดูนะครับสัมผัสแรก BlitzWolf CM2 ตัวนี้นะครับเป็นไงครับ1 2 3นี่โอ้ยมีโฟมกันแทงมาอย่างดีนะครับ มาครับโอ้ของนี้เยอะไปหมดเลยอะอะไรเนี่ย โอ้โห ว้าวแล้วคือแบบมันกล่องใหญ่โตอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยครับอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอแกะออกมาเรียงให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับว่าที่ผมได้มาในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับเราสั่งซื้อมา1กล่องจะได้อุปกรณ์มาทั้งหมดอย่างนี้นะครับนี่ครับก็เป็นตัว Microphone ของเราครับอันนี้ตัวแบบแต่ที่หัวไมค์ครับป้องกันลมชั้นที่1ครับแล้วก็มีตัวนี้อีกกันชั้นที่2ครับ2เลยนะก็จะมีเป็นขาตั้งต่อกับโต๊ะนะครับนี่ตรงนี้ครับอันนี้ตัวจับไมค์นะและก็ตรงนี้จะเป็นสายต่อกับไมค์เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่านี่ครับที่ต่อกับคอมเป็น USB ครับใช้งานง่ายสะดวกสบายครับคือตัวนี้ผมอยากจะบอกว่ามันถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายครับคือมันเป็นสาย USB ไงต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กได้เลยนะครับมันไม่ได้บอกว่าเป็นหัวแจ็คต้องเข้าเครื่องแปลงอะไรเยอะแยะมากมายครับต่อกับไมค์เข้าคอมพิวเตอร์ของเราได้โดยตรงเลยครับเน้นใช้งานง่ายสะดวกสบายทุกคนสามารถใช้ได้ครับเหมือนเวลาเขาจัดรายการพวก podcast กันเห็นไหมครับเขาชอบมีไมค์มาจ่อตรงปากเนี่ยตัวเนี้ยสามารถใช้ทำแบบนั้นได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองต่อกันดูดีกว่าครับว่าแบบเฮ้ยมันอะไรเยอะแยะมากมายจะต่อแบบไหนอะไรยังไงนะครับแล้วมาประกอบไมค์กันให้เสร็จแล้วเดี๋ยวทดลองใช้กันดูเลยดีกว่านะครับมาอันดับแรกเลยผมต้องสารภาพก่อนนะครับว่าผมไม่เคยใช้ไมค์ประเภทนี้เลยครับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดีนะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเราซื้อของนี้มันมีคู่มืออยู่แล้วแล้วจะกลัวอะไรล่ะครับเราก็เปิดคู่มือดูสิครับนี่เขามีวิธีติดตั้งบอกอยู่ครับเห็นไหมบอกว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับแล้วก็นี่ครับวิธีติดตั้งครับ1 2 3 4 5 6ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ้มเสร็จเห็นไหมครับเรามีคู่มือต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเท่าที่ดูจากคู่มือนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราติดตั้งกับโต๊ะก่อนนะครับแล้วค่อยเอาตัวไอ้ยาวๆเนี่ยเสียบเข้าไปจากนั้นแล้วค่อยใส่ไมค์ที่สุดท้ายนะครับเราก็ทำตามเขาเลยละกันนะครับมาเราเริ่มทีละอันนะครับตั้งแต่ติดตั้งเข้าที่โต๊ะเลยนะครับอ่ะผมว่าติดตั้งก็กับขอบโต๊ะนี่ละกันนะครับวิธีการติดตั้งนะครับนี่แล้วก็หมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับตัวนี้มันจะหมุนเพื่อให้แบบ นี่ขยายพื้นที่ให้เพิ่มขึ้นเพื่อจับโต๊ะได้นะครับแล้วโต๊ะเราจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหาครับแล้วก็ใส่เข้าไปในโต๊ะครับแล้วเราก็หมุนลึกขึ้นไปครับเพื่อล็อกครับนี่นะครับตรงนี้มันก็จะล็อกอย่างดีครับนี่เห็นไหม นี่ไม่ขยับเลยครับถ้าขยับตัวนี้หมายความว่าขยับโต๊ะครับเห็นไหม แน่นปึ๊กนะครับนี่จากนั้นครับนี่ก็เอาตัวนี้มาครับเป็นเจ้าแท่นยาวๆตัวนี้ครับเนี่ยมันจะมี2ด้านนะครับด้านที่มีแบบเงินเงินทองทองนี้กับด้านนี้ครับเอาด้านที่เป็นสีดำล้วนนี่ครับจิ้มลงไปในรูตรงนี้เลยครับจิ้มเข้าไปอย่างนี้ ปรับ เห็นไหมแล้วเราก็หมุนล็อกให้ดีครับให้แน่นกึ๊บ ประมาณว่าขยับตัวนี้ก็ขยับโต๊ะด้วยเหมือนกันเห็นไหม <laughs> เอาให้แน่นเลยเพื่อความแข็งแรงนะครับจากนั้นขาตรงนี้ก็จะยืดได้เห็นไหมจะเอาไมค์ขนาดไหนครับได้หมดกึ๊บกึ๊บปรับหมุนได้ตรงนี้ปรับความฝืดในได้เห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นระบบสปริงครับก็คือมันจะค่อนข้างแข็งแรงนะสมมติว่าเนี่ยอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้ถ้าเรายกขึ้นมาปุ๊บล็อกมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้เห็นไหมไม่ขยับความแข็งแรงถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยปรับได้ตามที่ต้องการนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยวัดขนาดจากตอนที่ติดไมค์เสร็จเรียบร้อยแล้วกันจะได้รู้ว่าต้องเจาะที่ปากขนาดไหนนะจากนั้นตรงนี้เป็นหัวอย่างนี้นะครับเราเอาตัวนี้ครับที่จับหัวไมค์ครับที่จับหัวไมค์ตรงนี้ดูกันให้ดีนะครับตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆขึ้นไหมครับด้านนี้จะเป็นแป้นๆอย่างนี้นะครับเอาด้านที่เป็นแหลมๆขึ้นอย่างนี้ชี้ขึ้นนะครับไมโครโฟนเราต้องเสียบด้านสามเหลี่ยมขึ้นอย่างนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้จึงจะถูกนะอย่าไปติดคว่ำเป็นอย่างนี้นะครับให้เราหงายขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เสียบลงไปครับมันก็จะเป็นแบบหมุนเราก็หมุนล็อกให้แน่นนะครับคือตรงนี้มันสามารถหมุนได้หมดเลยเนี่ยตรงนี้ถ้าเราหมุนคลายนี้มันก็จะแบบปรับได้เห็นไหมครับปรับขึ้นปรับลงได้นะครับเราจะขึ้นกันตรงนี้แล้วก็ล็อกไว้ครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับถ้ามันยกอย่างนี้แล้วก็หมุนล็อกตรงนี้ครับกรึบมันจะติดแล้วเห็นไหมซึ่งเราก็สามารถหมุนไมค์ได้ตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมแล้วเราก็เสียบไมค์เข้าไปได้เลยครับนี่เราตัวนี้ใส่เข้าไปก่อน นี่ครับ ให้มันแบบดูมือโปรเห็นไหมแล้วก็เสียบไมค์ลงไปตรงนี้ได้เลยครับมันเป็นแบบฝืนเข้าไปครับพอฝืนเข้าไปปุ๊บก็เสียบเข้าได้เลยครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับว้าวตรงนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็สามารถพูดได้เลยหรือว่าเพื่อนๆอยากจะใส่เจ้าตัวแผ่นนี้อีกก็ได้นะครับมันก็จะเป็นที่งงไปข้างหลังอย่างนี้ครับเราก็แค่ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องติดยังไงนะติดด้านบนลงมาอย่างนี้หรือว่ายังไงนะครับคือมันทำได้หมดเพราะว่านี่ครับมันเป็นที่หมุนปรับอย่างนี้ครับแล้วก็แค่เสียบเข้าไปที่ตรงนั้นเองครับนี่เวลาเราพูดจะได้ป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับจ่อไมค์ให้ตรงปั๊บประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยครับนี่เวลาเราพูดก็พูดใส่อย่างนี้เลย และนี่นะครับเมื่อเราต่อไมค์ออกมาสำเร็จเสร็จสับจะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับทุกส่วนปรับได้หมดเลยครับเริ่มตั้งแต่แกนตรงนี้ครับ1 2 3 4ครับปรับได้หมดเลยปรับตามใจเลยครับสุดท้ายเราก็เอาสายของไมโครโฟนตัวนี้ครับต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์จบใช้ได้เลยจะถ่ายรายการ YouTube จะถ่าย video อัดเล่นจะไลฟ์สดหรือว่าจะ podcast อะไรทำไปเลยครับเต็มที่ครับ อันนี้คือเสร็จขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาทดลองใช้กันดูดีกว่าครับว่าเสียงออกมาเป็นอย่างไรครับอะไรนิดนึงครับพอดีผมชินกับการใช้ไมค์หัวกล้องครับก็เลยนึกว่าต้องจ่อไมค์ตรงนี้เข้าปากนะครับแต่คือผมดูจากรูปตัวอย่างนะครับอันนี้รูปนี้ครับเห็นไหมครับว่าไม่มีใครเขาใช้ไมค์จ่อเข้าปากเลยครับเขาจะตั้งขึ้นไม่ก็ตั้งลงเสมอครับเหมือนว่าให้เสียงพูดเข้าด้านข้างอย่างนี้นะครับตรงนี้ผมก็ต้องทำตามเขานะในเมื่อเขาเป็นระดับมืออาชีพเขาทำแบบนั้นนะครับประมาณนี้กันผมก็พูดใส่ไมค์อย่างนี้ น่าจะสวยแล้วนะครับเยี่ยมตรงนี้ครับแล้วก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยตรงนี้ในการใช้งานเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับดูนะครับนี่อันนี้ผมต่อเข้ากับโปรแกรมตัดต่อของผมนะครับลองดูนะครับวิธีการใช้ครับเรากดปุ่มอัดที่โปรแกรมแล้วพูดใส่ได้เลยครับเสียงมันเข้าไปในโปรแกรมเลยนะมาเดี๋ยวผมลองทดลองอัดให้ดูนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับนี่คือการทดลองไมค์ BlitzWolf CM2 ครับ แต่งอทำไม ประมาณนี้ครับมาเรามาฟังเสียงสดผ่านในคอมกันนะครับอันนี้อาจจะเสียงไม่ชัดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวค่อยฟังใน video เสร็จจริงๆนะอันนี้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับนี่คือการทดลองไมค์
เห็นไหม
BlitzWolf CM2 ครับ แต่งอ เห็นไหมครับเห็นไหมครับการใช้งานง่ายๆแค่เห็นไหมครับการใช้งานง่ายๆแค่นี้ครับเสียบเข้าคอมแล้วใช้ได้เลยครับอุ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดเล่นเกมอะไรได้หรือเปล่านี่ผมน่าจะได้ด้วยนะเห็นไหมครับทีนี้เราก็สามารถไปใช้งานได้หมดเลยครับจะเป็นแบบเฮ้ยเอาเปิด video มาแล้วอัดเสียงพากย์ทับเข้าไปหรือว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือว่า ASMR อะไรที่ผมบอกนะครับได้หมดเลยครับเห็นไหมครับว้าวดีมันดีตรงนี้นี่แหละสุดยอดมากเลยครับใช้งานง่ายสุดสบายมากครับเนี่ยคือตรงนี้มองแล้วมันดูแบบมืออาชีพมากเลยไหมครับเป็นแบบเฮ้ยแบบมีไมค์พร้อมอะไรเหมือนคล้ายๆแบบนักร้องเวลาเข้าห้องอัดเสียงเพลงอย่างนั้นเลยนะครับที่ถ้าเกิดแบบใส่หูฟังร้องเพลงได้เลยนะครับขอโทษที่เขาไปเป็นมันจริงๆก่อน <laughs> คือจริงๆด้านดนตรีนั้นผมไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่นะครับความตั้งใจจริงของผมที่จะเอาไมค์ตัวนี้มานะครับว่าจะเอาไว้ทำ video ASMR ครับเอาให้น้องเจ้าจันทำเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทดลองใช้ไมค์ตัวนี้กันจริงๆดีกว่านะครับดูคุณภาพเสียงของเขาว่าเป็นยังไงนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยครับครึ่งแรกนี้ผมให้เพื่อนๆฟังเสียงกับไมค์ธรรมดาตัวนี้ก่อนนะครับไมค์ที่กล้องที่เพื่อนๆฟังอยู่ตัวนี้นะครับเสียงของ Pop It เป็นแบบนี้นะครับฟังครับ เสียงเป็นแบบนี้นะครับต่อไปครับจะเป็นตัวนี้ครับ BlitzWolf CM2 ตัวนี้ครับเรามาฟังกันครับว่าเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับอุ้ยลืมไปพูดแบบ ASMR ใช่ไหมสวัสดีครับเรามาดูกันครับว่าเสียงไมค์ตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ
A few moments later.
จากการที่ผมทดลองฟังเสียงดูนะครับมันมีความแตกต่างชัดเจนนะครับอันดับแรกคือเรื่องของเสียงรบกวนครับเรื่องการจัดการกับเสียงรบกวนที่แบบซ่าสู้ซ่าเข้ามาเนี่ย BlitzWolf CM2 ทำได้ดีกว่าไมค์หัวกล้องของผมตัวนี้ครับโอ้โห ไมค์หัวกล้องของผมตัวนี้ตัวละเกือบ 4,000 นะครับโดน 2,000 ทำลายสิ้นอย่างราบคาบเลยครับ <laughs> และถ้านับเฉพาะเรื่องของเสียง pop it ตรงนี้ครับชัดเจนมากมากเลยครับผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับเสียงจากไมค์กล้องธรรมดาถ้าเพื่อนฟังครับมันก็จะได้เสียงแบบป๊อปป๊อปป๊อปธรรมดาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเสียงที่ฟังผ่านไมค์ตัวนี้ครับผมจะได้ยินเสียงของมือเปรียบเทียบเห็นชัดๆกับทั้งสองแบบเลยนะครับเดี๋ยวผมตัดกลับไปกลับมาจะได้ยินแบบชัดๆนะครับ เห็นไหมครับเมื่อผมตัดสลับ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 กันอย่างนี้แล้ว ชัดเจนเลยครับว่าเสียงจากไมค์ตัวนี้ทำออกมาได้ดีกว่านะครับ ว้าวถ้างั้นตรงนี้เดี๋ยวผมลองทำแบบให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเป็น video ASMR 1 video ครับเอาเป็นง่ายๆพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับกินขนมแล้วกันเนาะเสียงมันกรอบกรุบกรับกรุบกรับมันน่าจะแบบได้ผลออกมาที่ดีนะคิดว่านะครับอ่ะเราลองดูกันดีกว่านะครับว่า video แบบ ASMR จากไมโครโฟน BlitzWolf CM2 ตัวนี้จะออกมาเป็นยังไงครับมาดูครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ
เห็นพวกเห็นมาเขาชอบกระซิบกันนะครับ
ครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้ครับผม จะมา กินฮานามิครับ
อ๋อไอ้ลนกจะมาเสียงดังอะไรตอนนี้แล้ว เฮ้ยช่างมันครับไม่เป็นไรเอาเราโฟล์ไปครับโฟล์ไปนะครับ
เราจะมาลองกินฮานามิกันดูดีกว่านะครับนี่ นะครับคือขนมฮานามิครับ ว้าวกลิ่นหอมน่ากินมากเลยครับ มาชิมกันเลยดีกว่านะครับ อร่อยมากเลยครับแต่กินแบบนี้มันไม่ใช่ตัวผมครับ
โอ้ยพอ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ASMR เขาต้องมีแบบฟังแล้วแบบเพลิดเพลินเคลิบเคลิ้มแบบว่าฟังแล้วจะหลับอะไรอย่างนี้ครับโดยท่าทางผมจะไม่รู้นะครับกับ ASMR ถ้าคือทำ ASMR ลงแบบนี้ครับอ้วกแตกกันมาดีครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับเป็นคำๆครับก็คือสไตล์ใครสไตล์มันเนี่ยเนาะแต่ให้ผมมาเรื่องแบบสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับเฮ้ย มันก็ไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ผมไงครับไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวไว้ให้ลูกผมเนาะจะเล่นละกันนะครับยังไงก็ฝากช่องลูกสาวของผมไว้ด้วยนะครับช่องเจ้าจันทรานะครับทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะครับชื่อเดียวกันเลยเจ้าจันทรานะครับปิ้งดันลูกดันลูก นี่นะครับความเฟี้ยวของไมโครโฟนตัวนี้ครับ BlitzWolf CM2 ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเพื่อนอยากจะสั่งซื้อ BlitzWolf CM2 ตัวนี้นี่นะครับลิงก์ใต้ video ของผมนะครับกดเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อได้ครับราคาประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นครับผมเปรียบเทียบไปดูเมื่อกี้แล้วครับคุณภาพถือว่าเหมาะสมกับราคาทุกประการนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี BlitzWolf และ Banggood นะครับที่สนับสนุนของดีๆแบบนี้ให้ผมมาแนะนำเพื่อนๆต่อนะครับยี่ห้อ BlitzWolf นี้สร้างสิ่งของแบบครอบจักรวาลเลยนะครับเพื่อนๆอยากได้อะไรนึกถึง BlitzWolf ได้เลยมีหมดทุกอย่างครับรวมไปถึง Banggood นะครับเว็บไซต์ขายของที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับมีของเยอะมากครับเพื่อนๆนึกอะไรพิมพ์ไปเลยครับมีให้เลือกทุกอย่างครับที่สำคัญราคาดีด้วยครับอ๋อ โอ้ยครับแล้วเจอกัน video หน้านะครับรอดูว่าผมจะเอาของสุดเฟี้ยวอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับแล้วเจอกัน video หน้าครับขอตัวไปเห่อกับไมค์ใหม่ก่อนนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ bye bye
โอ้ยขอแห้ง <coughs>